อะไรกัน แค่ให้ไปจับตัวนายชัยวาแค่นี้ทำไมถึงทำไม่ได้
ถึงฉันจะจับตัวมันไม่ได้ แต่ฉันก็ได้นี่มา
แผนที่ ขอข้าดูหน่อย
ฉันได้มันมาจากนางเชวา
แผนที่จริงๆด้วย
ถ้ำแว่นฟ้า แถวนี้อาจจะเป็นที่ซ่อนของมรกตสีแดงก็ได้
<laughs> งั้นพรุ่งนี้เราไปสำรวจที่ถ้ำแว่นฟ้ากัน
คุณเดี๋ยวก่อน ฉันว่ามันแปลกๆนะ เราได้ยินเสียงช้างแต่กลับไม่เห็นจะเห็นตัวช้างเลยอ่ะ
มันเป็นดวงวิญญาณของช้าง ที่สิงอยู่แถวนี้ถึงจะไม่ปรากฏตัวให้พวกเราเห็นแต่ก็วางใจมันไม่ได้
ถ้างั้น ผมว่าพวกเรารีบกลับไปรวมตัวคนอื่นๆดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ ฉันก็เป็นห่วงพ่อฉันเหมือนกัน คุณสินธุ คุณเป็นอะไรอ่ะ
ปวดหัว
คุณโอเคไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะ นั่นเลือดนี่ ฉันว่า นายน่าจะต้องพักอ่ะ
เรารีบออกจากที่นี่กันเถอะ
นี่จะหนีงั้นเหรอ มันเสียงใครอ่ะ
คุณดูนั่นสิคะ
นั่นมันคนเลี้ยงช้างนี่
ท่านเป็นใคร
แล้วพวกมึงล่ะเป็นใคร
พวกเราหลงป่า หลุดเข้ามาในนี้โดยบังเอิญ
แต่พวกมึง บุกรุกสุสานช้าง
พวกเราขอโทษ พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะ
พวกมึงขโมยของของกู
ข้าผิดเอง ถ้าจะลงโทษลงโทษข้าคนเดียวเถอะ
ได้ จับตัวไอ้นั่นไป เฮ้ยอย่าเข้ามานะ
อย่านะอย่านะ
หยุดอย่าเข้ามา
อย่า
เฮ้ยเฮ้ย เชวะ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 ใจเย็นก่อนเชวะ ส่วนพวกมึง ถ้าอยากรอด ก็ตามมา พาพวกเรามาที่นี่ทำไม
เดี๋ยวก็รู้ ข้าพาพวกมันมาหาท่านแล้วท่านพ่อเฒ่า
งาช้างดำหัก มันหักได้ยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นท่านพ่อเฒ่า
อาเพศ มันเกิดอาเพศ
ร้อยวันพันปีไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ ใครเป็นต้นเหตุ
พวกมัน จับนางผู้หญิง3 คนนี้ไปสังเวย
แต่โชกกันสินังแต่โชกกันสินัง
ปัตภีกสินังปัตภีกสินังปัตภีกสินัง อาโปกสินัง อาโปกสินัง
พลังวิเศษของพวกเองไม่สามารถใช้ในหมู่บ้านนี้ได้ ผีปู่ย่าท่านคุ้มครองอยู่
ท่านผู้เฒ่าต้องการให้ข้าทำอะไร บอกมาเลย ขออย่างเดียวปล่อยผู้หญิง3 คนไป
ได้ งั้นเองต้องไปชิงงาช้างดำกิ่งใหม่มาให้ข้า ไม่เช่นนั้น นางผู้หญิง3 คนนี้ ตาย
ได้ ข้าจะไปหามาให้
แน่ใจหรือ
แน่ใจ แล้วงาช้างดำอยู่ไหน
งาช้างดำอยู่ในป่าสุรกา พวกเองต้องไปชิงมันมาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
ได้ ข้าจะทำให้ได้ พ่อเฒ่า ท่านทำอะไรพวกข้า
เมื่อพวกเจ้าสวมมงคลแล้ว ห้ามคิดเปลี่ยนใจเด็ดขาด ผู้ที่จะทำสำเร็จมีเพียงแค่คนเดียว และสามารถพาผู้อื่นออกจากหมู่บ้านข้าได้ ส่วนที่เหลืออีก2 คน <laughs> ต้องอยู่เป็นทาสรับใช้ข้าที่นี่ชั่วกับชั่วกัน <laughs> คิดจะถอดมงคลอย่างนั้นเลย <laughs> พวกเองไม่มีทางทำได้หรอก เพราะถ้าพวกเองคิดจะถอด มงคลมันก็จะบีบรัดหัวของพวกเอง หรือถ้าพวกเองคิดจะยกเลิก หรือยอมแพ้ มงคลมันก็จะบีบรัดหัวของพวกเองให้ทรมาน จนตาย
พ่อเฒ่าทำกับพวกเราแบบนี้ทำไม
มันคือสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน พวกเองจำเอาไว้ ผู้ที่ทำสำเร็จมีเพียงแค่คนเดียว